ที่นี่บึงสีไฟจุด check in แห่งใหม่จังหวัดพิจิตรค่ะ คลิปนี้เมย์ไปมาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ อากาศดีมาก อันนี้เมย์ก็ถ่ายตอน4โมงเย็นนะคะ คนยังไม่เยอะค่ะ ที่นี่ก็มีกิจกรรมให้ทำเพียบเลย ร้านจักรยานมีให้เช่าเยอะแยะเลยนะคะ ชั่วโมงละแค่ 30 บาท บางคนก็มานั่ง hang out นั่งชิลๆรับลมเย็นๆค่ะ ส่วนน้องๆหนูๆก็ให้เล่นว่าวได้ค่ะ ใครเป็นสายออกกำลังกายนะคะ เหมาะมากๆค่ะ เพราะว่ารอบบึงเนี่ยก็ปาไปประมาณ 10 กว่ากิโลค่ะทุกคน ส่วนเมย์สายถ่ายรูปค่ะ มีจุดถ่ายรูปให้ถ่ายเยอะแยะเลย เชื่อไหมคะทุกคน ถ้าเรามาที่นี่แล้วเราจะลืมดูเวลาไปเลยค่ะ อันนี้มาเจออีกโซนหนึ่งค่ะ เขาทำเหมือนชายทะเลเลยค่ะ แบบเป็นหาดทราย ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าบึงสีไฟจะสวยได้ขนาดนี้ ถ้ามีโอกาสเมย์ก็จะกลับมาอีกครั้งค่ะ คิดว่ามาครั้งหน้าเอารองเท้าวิ่งติดมาด้วย คือถ้ามาพิจิตรแล้วไม่ได้มา check in ที่นี่ ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะร้านน่ารักอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เขามีของขายข้างทางเต็มไปหมดเลยนะคะนี่เมย์ชอบมากเลยค่ะ เป็นร้านกาแฟแบบรสวินเทจดูมีความ